ก็ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา สะพานพุทธครับ หรือ เอิ้นเป็นทางการก็คือ สะพานพระพุทธยอดฟ้าครับ สะพานแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อใช้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา โดยสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2474 เด้พี่น้อง เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึง พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 12 ตุลาคม 2567 พี่น้อง เอาภาพบรรยากาศปัจจุบัน มาให้พี่ให้น้อง ที่เคยมาเดินสะพาน พุทธหรือว่าเคยเห็นสะพานพุทธ ในอดีตเด้อครับ สมัยมาอยู่กรุงเทพ นี่คือภาพปัจจุบันเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ท่าเรือสะพานพุทธ ก็ยังเป็นรูปทรงเดิมอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องข้ามไปฝั่งพุ่นครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ ด้านพุ่น สมัยก่อนนี่พี่น้อง สมัยก่อนกลางคืน บริเวณพื้นที่ใต้สะพานพุทธฝั่งพระนคร ก็ยังเป็นที่ตั้งของตลาดช้อปปิ้งกลางคืน ซุมื้อผมได้ยินข่าวว่า จัดระเบียบ อาจสิบ่มีร้านค้าหลายคือสมัยก่อน อันนี้ผมก็บ่ทันฮู้ปานใดได้ยินข่าวมาพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ผมมาตอนกลางวันครับ เห็นเขาว่าจั่งซั้นเด้พี่น้องว่าจัดระเบียบ ขายของคือสมัยก่อนอาจสิบ่มีครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องข้ามไปฝั่งพุ่นครับ ส่วนฝั่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งพระนครก็สิเป็นปากคลองตลาดเด้อพี่น้อง เป็นตลาดสดที่ขึ้นชื่อในเรื่องขายดอกไม้นั่นล่ะ เป็นที่ตั้งของร้านขายดอกไม้ มากมายครับ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็จัดระเบียบคือกันเด้ ริมถนนก็สิ บ่มีผู้ตั้งขายดอกไม้คือสมัยก่อน นี่ครับพี่น้อง สะพานพระพุทธยอดฟ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งฝั่งพี่ ว่าสิ คือในอดีตบ่ เดี๋ยวนี้ร้านนั่นขายดอกไม้อัน กะเข้าไปขายในร้านเด้พี่น้อง บ่ได้มาวางนำถนนคือสมัยก่อน ก็ดีอย่างหนึ่งครับก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดี เดี๋ยวสิพาไปเบิงสวนหย่อมนี่ครับเหลียวลงไปล่ะ แต่ก่อนสวยคักเด้ เคยมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ เดี๋ยวนี้สิคือเก่าบ่เดี๋ยวเราลงไปเบิง อันนี้ผมข้ามมาฟังพี่เลยเด้พี่น้อง เขาก็สิเอิ้นฟังพี่ว่าฟังทนล่ะเนาะแม่นบ่ ฟังปุ่นเป็นฟังพระนครฟังปุ่นก็สิ ปากคลองตลาดที่ขายดอกไม้หลายๆแต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้พาไปเบิง เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิงในสวน สวนหย่อมโอ้ยคือเป็นห่างๆเนาะบัดนี้ โอ้เหม็นกินเหี่ยวเลยพี่น้อง <laughs> ต้องขอพูดตรงๆด้วยครับ นี่แต่ก่อนเป็นน้ำพุสวยงามเลยพี่น้อง โอ้ยคือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้ บ่ใครคือเก่าปานใดพี่น้อง เหมือนขาดการดูแล อันนี้ความรู้สึกเด้อครับต้องขอพูดตรงๆ อย่าว่ากัน คือมันบ่สวยคือตาอันสร้างใหม่ๆแม่พี่น้อง แต่กี้มันสวยเด้ เคยมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ นี่ก็น้ำดำเลยตรงน้ำพุ แล้วก็มีกลิ่นเหี่ยว <laughs> มีคนจรจัดมานั่งหลายเด้พี่น้องซึ่งผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่เหลียวเห็นหลายครับ นี่ พื้นที่ฟังทั้งพีเด้พี่น้อง บ่ค่อยสวยงามปานใดครับ ต้องขออนุญาต เว้าตรงๆ เดี๋ยวสิพาไปเช็คอินชุมชนกุฎีจีนหรือกะดีจีน กับ ทางยางริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง สวยงาม ย่านเก่าแก่ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งใหญ่ของชุมชนกุฎีจีน บริเวณทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ใต้สะพานพุทธไปจนฮอดท่าเรือวัดกัลยาณมิตร ซึ่งเพิ่นเริ่ม เฮ็ดทางยาง เดือนพฤศจิกายนเด้อพี่น้อง 2564 และก็แล้วเดือนสิงหาคม 2566 ทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ เปิดพื้นที่ให้เข้าใช้ตั้งแต่ปี 2566 เป็นจั่งใดพี่น้องสวยบ่ ซอยนี้ก็เป็นซอยวัดประยูรพี่น้อง วัดประยูรวงศาวาส เดี๋ยวสิพาย่าง และด้วยความที่ย่านกุฎีจีนมีเอกลักษณ์โดดเด่นคือการผสมผสานหลากหลายครับ อยู่นี่เพิ่นสิมีวัฒนธรรมทั้งไทย จีน คริสต์ มุสลิม ชุมชนแห่งนี้อยู่ร่วมกันหลายนะครับ เพิ่นก็เลยออกแบบทางย่าง ก็สิมีการใส่ลวดลายที่เป็นไอคอนิกของแต่ละวัฒนธรรมความเชื่อลงไปตลอดทางย่างพี่น้อง สังเกตเบิ่ง สวยอีหลี ผู้ใดที่เป็นสายถ่ายรูปถ่ายภาพเซลฟี่นี่มากันได้เลย มีทั้งโบสถ์ซางตาครูส ศูนย์กลางศรัทธาของชาวโปรตุเกสที่อพยพย้ายถิ่นจากกรุงเก่าอยุธยามาตั้งถิ่นฐานใหม่ ย่านฝั่งธนบุรี แล้วก็สิมีเจดีย์ขาวทรงลังกา วัดประยูรวงศาวาส และก็ยังอนุรักษ์สถาปัตยกรรมการก่อสร้างแบบอยุธยา แล้วก็สิมีศาลเจ้าเกียนอันเกง ศาลเจ้าของชาวจีนฮกเกี้ยน ที่เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในฝั่งธนบุรีนะครับ แล้วก็สิมีวัดกัลยาณมิตร ประดิษฐานซัมปะกง และที่ขาดบ่ได้ก็คือมัสยิดบางหลวง ซึ่งเป็นมัสยิดหนึ่งเดียวในไทยที่มีโครงสร้างคล้ายกับสถาปัตยกรรมทรงไทยเด้อพี่น้อง เห็นบ่ วัฒนธรรมทุกชาติทุกศาสนามาร่วมกันอยู่นี่ครับ สวยงามมากครับ ริมทางย่างก็สิมีขายกาแฟเด้พี่น้อง มีร้านกาแฟ ร้านอาหารก็มีคือกัน ผมว่าเหมาะกับมาย่างยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ เพิ่นก็สิมีรูปประดับ นี่นักท่องเที่ยวมาหลายเด้อพี่น้อง พู้นเหลียวไปพู้นเห็นบ่ เป็นวัดอรุณ พู้น นี่พี่น้อง เข้าท่าบ่ หม่องนั่งเด้นี่ ได้จักรยานมาเฮ็ดเป็นคือหม่องนั่ง นี่เห็นบ่ <laughs> เฮ็ดเป็นคือเก้าอี้ สะพานทางย่างนี่เพิ่นก็สิมีเวลาเปิดปิดเด้อครับ เห็นเขียนไว้ว่าเปิดตี 5กว่าๆนี่ล่ะ แล้วก็ปิด 22 นาฬิกาครับ นี่ชุมชนกุฎีจีน วัดซางตาครูส เป็นวัดคริสต์ คือผมว่าล่ะอยู่นี่ชุมชนนี่สิรวมทั้งโบสถ์คริสต์ อิสลาม จีน แล้วก็วัดไทยครับ เป็นจั่งใดพี่น้องบรรยากาศ สวยบ่ ไผยังบ่เคยมา ก็ลองมาเด้อครับ หรือว่าไผเคยมาในอดีต นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ย่านสะพานพุทธฝั่งทางพี้เด้อพี่น้อง ส่วนฝั่งทางพุ้นก็ขายดอกไม้คือเก่า ย่านปากคลองตลาด นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นหม่องนั่งแบบ นี่พี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ เขาเอิ้นว่าบ้านวินเซอร์ หรือบ้านคุณพระประกอบนะครับ เป็นบ้านโบราณพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็โดดเด่นกว่าหมู่ในชุมชน เพราะโดยความเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ ตั้งตระหง่าน ภายนอกมีร่องรอยผุพัง สะท้อนให้เห็นว่าผ่านช่วงเวลามายาวนานเด้อครับ แต่ตัวบ้านกะยังคงความขลัง และมีเสน่ห์ สังเกตได้จากการฉลุลวดลายสวยงาม คล้ายกับว่าเป็นบ้านของคนสำคัญในอดีตมาก่อนเด้พี่น้อง เหลียวเบิ่งแล้วกะเป็นสิหลอนๆอยู่ นี่ สืบค้นถึงเรื่องราว เขาเจ้าก็ว่า บ้านหลังนี้ เป็นการถือครองกรรมสิทธิ์ที่มีการส่งทอดจากตระกูล จนมาสู่โบสถ์ซางตาครูส ก็ถือว่าเป็นบ้านโบราณพี่น้อง พี่น้องมีโอกาสได้มาเดินมาย่างก็มาชมกันได้ บ้านโบราณ บ้านวินเซอร์ หรือบ้านคุณพระประกอบเด้อครับ นี่ เดี๋ยวสิพาย่างไปอัน วัดกัลยาณมิตรนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ นี่พี่น้อง หม่องนี้ก็สิเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม เป็นศาลเก่าแก่คือกัน ศาลเจ้าแม่กวนอิมครับ ก่อนสิถึงวัดกัลยาณมิตร เฮาก็สิเข้าไปกราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมก่อนก็ได้ครับ นี่ ชุมชนวัดกัลยาณมิตร ถึงแล้วพี่น้อง นี่ วัดกัลยาณมิตร เห็นบ่ ทางย่างมาฮอดพี้เลยครับ แต่ว่าบ่ถึงวัดอรุณเด้พี่น้อง อนาคตอาจสิถึง อันมีผู้สร้างต่อ ย่างฮอดวัดอรุณเลย อู้ เหลียวเห็นวัดอรุณอยู่ นี่ครับ วัดกัลยาณมิตร นี่ครับ วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหาร ก็เป็นหนึ่งในวัดศักดิ์สิทธิ์ของกรุงเทพฯ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งก็ยังมีคติความเชื่อของคนไทยแต่โบราณมาว่า เมื่อได้มาไหว้พระวัดนี้แล้วสิเดินทางปลอดภัย มีมิตรไมตรีที่ดี วัดกัลยาณมิตรก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์มหินทรมหากัลยาณมิตร หรือว่าโตนะครับ เพิ่นก็ได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียง และสร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อ พ.ศ.
2368 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เพิ่นก็เลยตั้งชื่อวัดว่าวัดกัลยาณมิตร และก็ทรงสร้างพระวิหารหลวง และก็พระประธานพระราชทาน เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชื่อว่า พระพุทธไตรรัตนนายก หรือว่าหลวงพ่อโตครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปกราบขอพรด้านในครับ เมื่อเข้ามาในวัดแล้ว ก็สิมีหม่องให้เฮาจุดธูปเทียนบูชาไปตามลำดับ แล้วก็ย่างเข้าไปในพระวิหารหลวง เพื่อไปกราบสักการะหลวงพ่อโตเด้อพี่น้อง หรือว่าพระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่คนจีนนิยมเอิ้นว่าซัมปอกง นี่พี่น้อง องค์หลวงพ่อโตก็เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย องค์ใหญ่สีทองอร่าม มีความงดงามอย่างยิ่งครับ เห็นบ่พี่น้อง ในวิหารก็สิมีคนนิยมมาสวดมนต์และก็เฮ็ดสมาธิ เพื่อสร้างความสงบให้กับจิตใจ พี่น้องมีโอกาสกะมากราบขอพรได้เด้อครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ มีโอกาสกะมาย่างเล่นสะพานพุทธ แล้วก็เดินสะพาน มากราบขอพรหลวงพ่อโต วัดกัลยาณมิตรได้เด้อครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ